สวัสดีครับอู่วอนะครับ วันนี้วันสงกรานต์วันที่ 13 พ.ศ. 2565 นะครับ อันนี้จะให้มาดูการตัดต่อคาน นะครับคานนี้เป็นคานเก่าญี่ปุ่น เราจะสร้างเต้าขึ้นมาใหม่ นะครับ ส่วนซีลทุกตัวเราเปลี่ยนหมด เอาโคหยอกผิดที่อันนี้เราให้ดูคานที่เราทำเสร็จ เต้าดูตำแหน่งไหน โอ้ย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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค อันนี้คือเต้าที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เราพับเราสร้างขึ้นมาใหม่ ให้รูสะดืออยู่ตำแหน่งเดียวตรงกลาง นะครับ ทั้งสองข้าง ต้องการกว้างยาวเท่าไหร่สั่งได้ครับสั่งได้ เป็นรถคันนี้ ส่วนงานทุกชิ้นก่อนลงสี เราจะล้างครับ เราจะล้างหมดล้างแววคราบน้ำมันทั้งหมด คือลูกค้าจะเต็มร้อยในการใช้งาน นะครับ อย่างสลิงฝาท้ายเนี่ยครับเป็นของใหม่ทั้งหมดเป็นของรถกระบะบ้านเรานี่เอง วันนี้พ่นสีครับล้างแค่เป็นชิ้นๆอย่างเครื่องยนต์125 ซีซีเครื่องใหม่มีทะเบียน ลูกยางกันกระแทกเป็นของรถยนต์ของใหม่ สาแหรกก็ของรถยนต์ของใหม่เต้าแหนบเราสร้างขึ้นมา เป็นเต้าสาแหรก แน่นหนาหนาเท่าหนากว่ารถกระบะ นะครับทุกชิ้น เป็นของใหม่หมดประกอบใหม่ครับประกอบใหม่ เบาะ พวกดิสเบรก พวกกล่องอากาศ นี่ในกรณีที่ลูกค้าไม่มีอะไรมาเลยเราเป็นของใหม่หมด นะครับส่วนยางก็คือ ใหม่ทุกชิ้น นะกระทะเหล็กเป็นกระทะเหล็กใหม่ๆกิ๊กๆเลยนะครับเป็นกระทะเทิร์นจากป้ายแดงมา เป็นของ14แล้วก็คันนี้เราพ่นสีแล้วครับเป็นสีดำ ซึ่งสีนี้เป็นสีดำของรถยนต์ เราพ่นแล้วเคลือบเลกเกอร์แล้วพร้อมที่จะประกอบ สีที่เราพ่นทุกอย่างอย่างที่เคยแนะนำบอกไปแล้ว นะครับ เป็นสีรถยนต์ นะครับเราใช้ยี่ห้อ ตาพัดนะครับ ส่วนเลกเกอร์ก็เป็นเลกเกอร์ เคลือบเงา 2K 2 ชนิดผสมกันเลกเกอร์เคลือบเงา เราทำเหมือนรถยนต์ทุกอย่างนะครับ อันนี้หลายช่างหลายคนสอบถามเข้ามานะครับแล้วก็ผู้ส่วนท่อไอเสียเดี๋ยวให้ดูนิดนึง ท่อไอเสีย เราใช้ท่อไอเสียเป็นเครื่องยนต์เบนซิน รถเก๋งทั่วไป ต้นทุนก็สูงท่อใหม่ครับท่อใหม่ เราใช้ใหม่หมด คอท่อก็ของใหม่ คือท่อก็ใหม่ใหม่ทุกชิ้น นะครับลูกค้าสามารถแยกชิ้นได้หมด ซ่อมได้ทุกที่ในประเทศไทย เพราะว่าเป็นของญี่ปุ่น นะครับ สนใจสอบถามนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้หัวข้อ ทั้งช่างทั้งลูกค้าสอบถามได้หมดไม่หวงวิชา นะครับ อยากได้อะไรก็โทรมาคุยกัน เราทำขึ้นมาเพื่อใช้ และบริการลูกค้านะครับ ไม่หวงวิชาสอบถามได้ อะไรมีขายทุกชิ้นนะครับ แต่มันจะสูงกว่า งานนำเข้านิดนึง อย่างแหนบเนี่ย มันเป็นแหนบของรถกระบะบ้านเรา ความยาวเมตรกว่านะครับ เมตรคือโครงกระบะผมเนี่ยเมตร40แต่ดูแหนบครับแหนบก็เมตรประมาณเมตร30เมตร35ประมาณเมตรเกือบเมตรสี่แหนบยาว น้ำหนักได้ดีนุ่มในการใช้งาน เดี๋ยวติดตามครับติดตามช่วงพรุ่งนี้เราจะลงคลิปเสร็จทุกอย่างในคันนี้เป็นสีดำส่งจังหวัดสงขลา วันที่15ลูกค้ามารับรถ จะไปพ่นสีเลย ไม่ต้องลองครับไม่ต้องลอง 100%ขอบคุณนะครับสำหรับติดตามชมอู่วออยู่สนใจสอบถามนะครับครับสวัสดีครับ